สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามา ทำถนนหินคลุกครับกำลังเทอยู่ นี่จานตุ้ย เหนื่อยไหมจานตุ้ย
ไม่เหนื่อยหรอก
ไม่เหนื่อยหรอกนี่จานตุ้ยคนแข็งแรง ไม่เหนื่อยครับ ตรงนี้ถนนหินคลุกกว้างหกเมตรครับ ก็ หนาหน่อยตรงนี้ ติดบ้านเขาเลย ฮะเธอโอ้ยถอย
ไปเจริญนะ
หื
ไปเจริญนะ
นี่ครับชิด ติดเขต บ้านเลยครับนี่ ชิดเลยครับ มาแล้วครับจานไก่ เอฟ เอส ห้าสองเจ็ด เอส สิบ สปีด พี่หลง เฉินหลงครับ มา ถอยมา วันนี้เรามา ปรับเกรดหินคลุกก่อน อยู่ในร่มดีกว่าเนาะ <laughs> โอเคครับจานไก่ครับ พ่อพ่อพ่อ พูดพ่อ no อีกอีก อีก พ่อยกหมดเลย นี่ ก็รอให้ สิบล้อเขาเทให้สุดก่อนครับแล้วก็ค่อย มิกเกรดบดอัดทีเดียวเลยครับระยะสั้นตรงนี้กี่ร้อย น่าจะ สองร้อยเมตร ในสายตา เป็นถนนบุกเบิกเส้นใหม่ครับ เคลียร์ลิ่งขยาย ทำงานดินแล้วก็หินคลุก ผิวจราจรเป็นหินคลุกครับ เป็นงานองค์การบริหารส่วนตำบลครับ แต่เกเดอร์ก็ทำงานแบบนี้ครับง่าย
เดินหาเก็บเหล็กขายครับ
ๆยี่
งานนี้
เดินหาเก็บเหล็กขายกีตา เออ
เหล็กเยอะ
ฮะ ใช่คือจำหรอ
โอ้จามันหนักงาน
น่าเทอร์โบโนตราวะ
เราก็เกียร์
อืม
เอากอง จะบูจับ
เหลืออีก หนึ่งสองสามสี่เที่ยวก็ สุดครับ ก็จะเกรดบดอัด ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเส้นทาง ตรงนี้เป็นเส้นทาง บ้านกรวด พนรงรักครับ บ้านกรวด ใบหวยก่อน นะครับ บ้านกรวดยี่สิบหกกิโล ใบหวยก่อน <laughs> นี่รถน้ำรถบดรถเกรดเราก็ เตรียมครับ ก็จากนู้นมานี่ก็สุดแล้วครับ ก็จะปรับเกรด ก็ รอเทให้เสร็จนะครับคลิปนี้ วันนี้ครับเราก็ปรับเกรดเสร็จแล้วครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็ปรับเกรดเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็น หน้าที่รถบดครับ งานนี้หรั่งเกรดเดอร์เอารถบดล้อยางมาครับ สั่นสะเทือน งานเยอะอยู่ งานนี้ใช้รถบดล้อยางครับ ตรงนี้ถนนกว้าง ผิวจราจรกว้างหกเมตรครับ เดี๋ยวก้าวเท้าดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้ เกินประมาณยี่สิบเซนครับหกเมตรยี่สิบ ส่วนมากหรั่งเกรดเดอร์ก็จะทำเผื่อไว้อย่างนี้แหละครับ ทุกงาน ตรงนี้หนาสิบเซนครับ ดูความหนาได้หรือเปล่า โอ้ สงสัยน่าจะสิบกว่าเลยครับ ตรงนี้ อย่างว่าแหละครับ ถ้าหนาไม่ได้มันมีเทคนิค ในการทำให้มันหนาได้ครับ ถ้าวัสดุของเราลง ไม่ได้ปริมาณความหนาเราก็มีเทคนิค ทำให้มันหนาได้ครับ วันนี้ เราใช้รถบดล้อยางเก้าล้อครับวันนี้ ยานตุ้ยครับเป็นหน้าที่รับหน้าที่บด ที เอส เจ็ดสี่ศูนย์เก้านี่ รถบดล้อยาง ก็ปล่อยให้จานตุ้ย บดไปบดมาสักพักก่อนครับ แล้วก็จบด้วยสเปรย์น้ำ รอบหนึ่ง ก็จะขึ้นเขียวกว่านี้ครับสวย นี่สวยสวยจริงบ่ <laughs> นี่ครับเรียบร้อย เสร็จไปอีกงานหนึ่งครับวันนี้ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ